กวางกมลชนก อาลัยมานพ อัศวเทพ ลุงที่เคารพรักของหลาน หลังจากเมื่อวานนี้ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วงการบันเทิงได้สูญเสียอดีตพระเอกหนังไทยคนดังอย่าง มานพ อัศวเทพ อย่างไม่มีวันกลับ สิริอายุรวม แปดสิบเก้า ปี ซึ่งต่อมาลูกสาวของอดีตพระเอกชื่อดังได้เผยว่า คุณพ่อมีอาการปวดท้อง เมื่อไปโรงพยาบาลก็ตรวจพบว่ามีนิ่วในกระเพาะ จึงเข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาโรคนิ่วในกระเพาะอาหารที่อักเสบ และมีอาการติดเชื้อลามไปในกระแสโลหิต และเสียชีวิตอย่างสงบที่โรงพยาบาลทหารเรือ ล่าสุด นักแสดงชื่อดังอย่างกวางกมลชนก ซึ่งเป็นหลานสาวของมานพ อัศวเทพ ได้โพสต์รูปภาพในอดีตและข้อความอาลัยลงอินสตาแกรมส่วนตัว ด้วยรักและอาลัยคุณลุงยะที่เคารพรักของกวางค่ะ กำหนดสวดอภิธรรมเรือโทวิริยะจุลมกร มานพ อัศวเทพ ณ ศาลาสองวัดเจ้าอาม ถนนบางขุนนนท์ เขตบางกอกน้อย วันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และพิธีฌาปนกิจวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม เวลา สิบสี่ นาฬิกา และพิธีฌาปนกิจวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม เวลา สิบหก นาฬิกา ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก เอนเตอร์เทนที่นี่ ดอท คอม ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ